สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็ได้ มาเบิ่งเขาเจ้าบ้านแฮค่ะอุ้ยน้ำสาวอังคารมาคำเด้อค่ะมื้อนี้ สาวอังคารค่ะ เปิดร้านอยู่เนาะก็เลยมาสายค่ะ มาคำเนาะ น้ำคุณเอเล่ค่ะเบิ่งดู น้ำคุณเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ กะปุ่นค่ะพากันนั่งจอบบ้านอยู่พุ่นค่ะหรือช่องพูนค่ะทั้งข้างนักกันนั่งจอบบ้านอยู่พุ่น กะมีคนได้ปลาแน่แล้วล่ะค่ะ แต่สาวอังคารมาบ่ทันเนาะ กะ มาบ่ทันเพิ่นตอนเพิ่นได้ปลาปานใดค่ะสาวอังคารเพิ่งมาถึงค่ะ ก็เลยยังบ่ทันได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งณตอนนี้ค่ะกะรอลุ้นเนาะค่ะว่า จะได้ถ่าย ปลาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่นะคะไปค่ะ ไปลุ้นนำกันจ้า
นี่เขาแค่นี้
ปลาพะยังทางทั้งหลังแต่ทั้งทาง
บ่มีแผล นี่
ถ้ามันสูงแรงอยู่บ้านดึกมาคุ้ม
นี่แผล
โอ้ยอย่าบอกว่าโอ้บ้านอย่างเงี้ย
แผลอยู่นี่ โอ้ไม่
สุดยอดเลยว่ะ หรือที่นี่มันดึกว่าได้
เนี่ยมันไฟอยู่ตรงนี้เนี่ยของของ
อ่ะ
เอาคือเป็นสั้นเอาคือเก่า
สิเน่าตอนนี้พอ
มาเนี่ยส่งกันวันเดียวมันก็ตัว
ลูก
เขาปรุงมาเล่นแต่เมื่อเช้านาดังสันโอ้ยมาดีมาอีก
ชอบเล่นเรือหน้าดาน้ำลึก
มันน่าสิบ้านนะปลาดุกนะต้องปลาก้อนนะ
อืมนั่น
หืหื
นั่นน่ะ
อ่ะบ้านแม่ถึงบ่ ตัวอาตัวถึงน่ะ
เอาเลย
โอ้
ไม่มัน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 ขึ้นมากลางปุ๊บคือนะมันมันไม่ได้ไปทางไหนเด้
คือบ่บ้าน
มา
อืมแม่นอยู่
ดีบ่ไม่ดีบ่
วันนี้บ้านปลาดุกไว้อยู่บอกว่าสิไปเฮ้อไปหา
เป็นยังไงบ้านเฮียเนี่ย เฮ้อเฮ้อเอาไหม
เหยียบปลาบุรุษทำมันนาแล้วฮะ
มองไม่เห็นนะมึง
ไม่เป็นปลาไม่จะเป็นไม่หวัน เย็นไร
ได้ถุงเท้าความนี้บ่
ลงไหนเลย
แพงแท้
เอ้า
เขาเอาค่าส่งความนี้น่ะ
ก็นั่นแหละ
กันไรอันประนั้นบอกค่าส่งนะ บ่บอกหน้าเลยล่ะ
ปลายังพอ
อ่าโอ้ไปครับ
อืมสั่นปลา ปลายังน้องอือ
โอ้
โอ้ปลาดุก
ลุกวันบอกเขาว่างั้นปลาดุกไม่
บอกบ่ค่อยกันหัก
แต่แล้ว เป็นสีตายแล้วเหยียบไปเหยียบมากว่าตี
มันยังเป็นละป่าก็บ่ใคร
ไว้ดีว่าถึกว่าตีนะ
มันมั่งเงินละ
มันสิจริงไงมันก็หนาวของมันน่ะ
อ่า
มันนอนลึก อ๋อ ลังสี่สามร้อยไอ้มันม้วนไอ้ม้วนละไอ้ม้วนละสามร้อยสิบบาท
โอ้ยนี่สองร้อยเจ็ดสิบมาสั่งเลย
อืม
จ้า โอ้จ้ะ
ขายกล่องฟองไง
ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อจ้าคุณโอ้
ไอ้ตัวสองร้อยเจ็ดสิบ
ปลาดุกปลาดุก
ไอ้ที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไอ้
อันนี้ยัง
นี่เราจะเป็นแบบว่าได้ก้อนหล่อนหลอดแก่นก่อน ได้ก้อนหล่อนแก่นก็คือได้ตัวน้อยๆสูงก้อนมูล่ะ แล้วคนสุดท้ายก็หลอดแก่น
คือก่อนหมู่อ่ะ
ต้องคือต้องคือก่อน
พอดปลาแล้วว่าสั้นค่ะ กำลังจะมุดเอาจ้ะ
เราเอาอีหยัง
เต็มเต็ม
อันนี้เตรียม
ปลา
อู้ตาย
โอ้วันป่า
ขอยก็ว่าปลาเด้งนึง
ตายค่ะ
โอ้ตายค่ะ
คันพี่อีพ่อจะโดนแล้วเนี่ย
<laughs> กันตายค่ะ
ปลาไปพุ่น
ดึกแต่แม่กันที่ดึกนะ
มาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาบานทั้งสองคนรถบานรถ
บ่บอกคิดบ่ถึง
ถึง
ใกล้หน่อยยังถึง
บ่ถึงยังไง
นู่นถึงฟังนู่น
เหมือนโมเอ็ก
ปลาไปพุ่นเนาะ
ป่าชอบไปแต่ทางนั้นแล้ว
บอกแล้วว่า ป่ามันไผเนาะคัน
เพราะว่าป่ามันต้องดังหั่นน่ะ
ว่าไผจุดๆอยู่เนาะ เฮ้ยไม่ไม่ท่าน
ป่ามันสิออกจากดังมาป่าตัวนี้มันน้อยๆนี่เหยียบ
มันสิเข้าไปหาหากไม้นั่นน่ะ
ปลาตัวนี้มันใหญ่อยู่ที่มันขึ้นอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ท่านคันอันลุงทิศน่ะท่านดึกแล้วแต่ที่แรก
ว่าจะไปเอาเฟี้ยงข่อยก็ยึกยักยึกยักเฟี้ยงมันหัวปุกลูกขึ้นนี่ซะดอก
บ่ป่ามันสิวนเข้าไปหาหอนผงมัน
โอ้ แขนแขนเราตัว
มันลมแล้วว่างอาทิตย์
ไม่
พอ มันบ่มีไม้นะไม้กันน้อย
โอ้ เพีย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 ละมือ
ไม้กับไม้น้อยๆนะ
อิหยังละหันลื่นๆหวานไหม
น้ำมันไก่
ที่หรอก ไม้ก็พอเอาได้อยู่
อยู่กลาง
เอาไปบ้านนะจ้อย
ว้า
เพราะว่าดินลมอยู่นี้
เอาไปซ้ำตาตัวลุงทิศนั้นก็ขาแห ยาวยาว
ยังมาอีก มาเถอะ
โอ้ยไปแบกกันอยู่
เอามันมาพี่ดอกปลาน่ะ
ว้าวว้าวว้าป่าอยู่ของเก่าบ่ไปใช้
ร้อยศพเนาะ
โอ้ร้อยสุก
สู้ร้อยศพ
แต่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้นะ
ไงเหรอ
ไงหน่อยเอาเบิดละมือน่ะ
บ่ซูนน่ะ
นี่
เปลี่ยนแน่อยู่บ่แม่นบ่บาง
เป็นอยู่นะนี่นะ
แปลน
น้ำลมอยู่ตัวสุด ลม
ไทยบ่ลงความบานเนาะ
บ่นะ ตรงนี้ บ่ปานใดนะเออ ถ้าเลยมานี่
คนบ่ได้เหยียบเที่ยวแล่นอ้อมแหอยู่เนาะ
คันดิน เหียจมลงแล้วคันคน เหยียบอยู่ได้มันบ่แล้ว
โอ้ยเห็นนะ
นี่คือจวดอยู่สันจวดไหมบ่
พูดไม้บอก
อ๋อบ้าป่านละ
มาละ
หายากเนาะมันอยู่ในตุ่ม
มันแล่นได้ แล่นน้ำกล
นี่หยังวะ
ยังนะจอยบ้านรถบ้านไปหารถปลาบ่
นี่หยังเหรอ
อ๋อหาว
ปลาตามสังแต่เหีย
บ่แน่ใจจะพาวัน
คือส่งไป
เนี่ย
อ้วนนี่ก็ใหญ่อยู่เดียวสิตาจอย
เออนั่นน่ะถูกถูกถูก
พิธีเจ้าคือบ่บ้านหมองนี่เนี่ย
ถูกปะถูกถูก
อันนี้มันมันยังสนะบุยบุยขึ้นมาน่ะ
นี่เหมือนกัน เดี๋ยวเป็นน้ำตดลุกลุกขึ้นมานะ
โอ้ยลงเข้าห้องได้ก็ได้
เออพอดีปลามัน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 ถีบน้ำหางมานี่
ได้
ครับเนี่ยไอ้ ที่ว่าลูกมันมาลงไอ้ตรงที่มันบอลพอดีแล้วมันตีน้ำหางมาผมนี่
เอส พี อี
โอ้ยเรียนเรียน
ใช่ใช่หนึ่งถึงหนึ่งอยู่ใกล้กว่าเขาเนี่ย
เรียนของเจ้าไผ่หรอมั้ง
คือว่าฮิดีก็ได้บางเรื่องเล่าเรื่องสถานการณ์
ก็ว่าตรง
ตาย
ก็ว่าเดินลงมานี่เกือบเกือบเกือบถึงคอเนาะมีแต่ลมเนาะ แล้วลมมันเร็วด้วยนะเว้นลม ดินแก่นๆนะลมเร็วด้วยนะ
คือประซูน
เอาเอาใหญ่กว่าโปรตีนน่ะ ว้า เออ นี่บ่
นั่นละ
ตรงนี้แหละตอนนั้น
เออตรงนี้ละ นั่นละแถวนี้ละ
ตัวหน่อยแหละ
นี่ <laughs> โทรปมือบอก
เออ โอ้อยากมุดเด้อสินะ
เอาหน่อยก็เอา
ไอ้ตามมาขายเด้อ เดี๋ยวเพียงไร ค่าเดียวกันนะ
โอ้ ตามลึก
ไม่ได้ยิน มันตัวได้ก็อยากได้นี่เมียก็ได้
ฮะ
เนี่ย
ยัง
ตัวได้ก็อยากได้เพื่อนนี่เมียก็ได้ทั้งหมด
ยังน้อยนะ แม่นแล้ว
โอ้ได้
นี่คือเอายากแท้
ว่าเมียมันนะเอาล้างหกวะแบบ ให้เขา
ไปไหนแล้วบรุ
อืม
เห็น
แต่ป่าสงขึ้นแหงอยู่ทั้งขึ้นแหงน่ะ
ขึ้นแหง
ปกก้อนแล้วทั้งปกก้อนน่ะ
คอ
เอามาเห็นน้ำหางสิเนี่ย เดี๋ยวมันยันแมงไหน
หมดละจะหมดแล้วหมดแล้ว
เขาว่ายันขึ้นแล้ว
เรียบร้อย
เอ๊ะ
ขอมือละ
ร้อยเรียบ เรียบร้อยเรียบร้อย
ก็ตัวน้อยแต่ว่า
เขาแถมปะ
เอาแขนแล้ว
อืมทำไมละป่ามันตื่น ป่ามันตื่นน้ำมันยัน ตื่นหนัง
พันแหขึ้นบ่ได้นะ
ตัวห้ามอยู่
รักกันแล้ว
จะพากันลือดังแล้วค่ะ
แต่เขาน้อย
โอ้โอ้ปลาปลาปลา ปลาปลาปลา
ไปแล้ว
ค่ำเติบแล้วเนาะค่ะก็ได้กลับบ้านกันละจ้า ก็
ต้องหมักไว้อะ ทำไมหมักไม่ได้กินแล้วนี่ ลม มันเหยียบไปไม่ถึงดิน
กันหาปลาจนค่ำค่ะ
เหยียบไปไม่ลึกพอนะ
มื้อนี้
มันเลยไม่รู้ว่าตัวปลาอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตะบินกับแสงแดดส่องมาพอดีค่ะ เลยสะท้อนแสงนั่นจักน้อยค่ะ
เหยียบละลายจนลูกแหฟูนะ
อืม พลิกคืนน่ะ
อืม
ไม่กล้าเหยียบอะไร
เหยียบมันพี่อี หย่อมเยอะๆนี่พี่อี บ่พอ
เราเหยียบไปมันมันไม่สุด
สาวอังคารกะจะเดินทางกลับแล้วค่ะเดี๋ยวไป ล้อไทย คลิปเออสรุปปลา ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะเพราะว่า เอารถมาคนละคันกับไอทิตค่ะสาวอังคารจะออกเดินทางกลับก่อนค่ะ ไปค่ะ เดินทางกลับก่อนจ้าเดี๋ยวไปสรุปปลาอยู่บ้านค่ะสรุปผลงานของไอทิตมื้อนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าการบ้านแหมื้อนี้ค่ะ ว้าย <laughs> ปลาเต้นออกไปแล้วค่ะ เต๊กแห้งซะล่ะ สามตัวค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ก็ถือว่าหมานเติบอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า ค่ะ กับเจ้าอังคารก็ไป คำแน่เนาะค่ะก็เลยถ่ายคลิปบ่จูใจเนาะค่ะเพราะว่า ค่ะเปิดร้านอยู่นะคะค่ะมื้อนี้กะ ไอที่กับหมานเติบอยู่ค่ะการหาอยู่หากินของเราเนาะหวานแหหาปลาค่ะมื้อนี้ค่ะกะพ่อแม่พี่น้องมาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารด้วยค่ะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะว่าสาวอังคารจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะข่าวสุดท้ายกะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ